เออม้านว่าๆนะกาสลังกาสลังพอปรากฏเด็กพี่น้องนี่อู้หูมันอยู่มันอยู่นี่ได้ปรากฏแล้วประตือโอ้โหมัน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 พอเอียนเลยทุกคนเอียนคือทางพี่ๆทางฝั่งไทยน่าจะเรียกอันปลาไหลน่าจะประมาณนั้นทุกคนปลาไหลเออคือนี่มันปลาไหลหรือมันเอียนเด้โอ้โหพวกนี้เป็นคนใดมัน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  โอจโอโจ๊อโจนีอ้าวมานกบมันมานมันมันมันบุหรีโจจะไล่จับอะไรบ่อืมไล่จับอะไรเดี๋กบเลยทุกคนอือันที่มาถักทายสบายดีพี่น้องคืนนี้มาอยู่กับสลีคือเก่าเด้อคืนนี้สลีมาหาปลาคือเก่าหรือดำปลายิงปลาแบบกลางคืนแบบเคยตามเคยพี่น้อง Mình nghe cá ma cắn khôn cắp xà Mù xà lì dù Xà lì nhang, bay là cái nhìn Không lẽ hơi bị bụng nằm cắn Và mốt đẹp đầy nhìn đẹp đây. À. <laughs> ừ. ừ. Thẳng nhạc quá tụi <laughs> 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 <laughs>

นี่คืองูเลยงูน้ำเลยโอ้ลายนี่งามเลยทุกคนจุ่นี่โคตรโตเลยนะแบัดนี้เห็นปะโอ้ทุกคนนี่ได้เอียนแล้วตายแล้วบ่ ตตาแลพอใหญ่เลยทุกคนนี่คนนี้ได้เอียนมันมานมันมันมันพอเอียนเลยทุกคนเอียนคือทางพี่ๆทางฝั่งไทยน่าจะเรียกอันปลาไหลน่าจะประมาณนั้นทุกคนปลาไหลเออคือนี่มานปลาไหลหรือมานเอียนได้โอ้พคนนี่เป็นคนไดมันมานมันมันมันได้เอียนตัวหนึ่งโอ๊ปอโจอ๊โจอ๊โจขู ไล่แล้วครบโอ้ยทุกคนนี่อ้าวมานกบมันมานมันมันมันบัวลอโจ๊ะเจไล่จับเลยบ่อืมไล่จับเลยเลยกบเลยทุกคนอือันที่แรกฉลีเห็นเพิ่นแลนขึ้นว่าเพิ่นเห็นยังไลยฉลีก็เล่นไปนําเลยพอสุดท้ายเพิ่นกบคิดว่าเอือคิดว่าสั่นอีกยังไลยที่แท้นี่ยทื่อหน้าแต่หน้านี่ยยิ่งบัวลไอ้พวกกบมันแลนไปเลยอ่ะได้กบได้ปลาได้ปลาไหลได้เอียนนะบะเหนียว กระปูอันนี้เป็นกระปูน้ำนะถ้ากระหรอกขาบใหม่ๆกระโตกอ่อนๆไนด้เ,เลยอ่อนกระโตกนุ่มๆเลยนี่เบิ่งนโบกัดสิริเลยแบบมันยังตัดบริเวณนนะมันยังอ่อนนะถ้ากระหรอกขาบใหม่ๆบ่เอาสิริปล่อยไปเนาะปล่อยไปฉีดปล่อยไปให้มันไปดีกว่ากล่อนไปดีปล่อยไปดี ไปแล้วปล่อยมันไปดีกว่าน้องน้อยเออบ้านบ้านอะไรกสิระลสงพอปากฏเด็กพี่น้องนี่มันอยู่มันอยู่นี่ได้ปรากฏแล้วกระตือแซวรู้ตลอดตลอดเลยง่ายอยู่ใหญ่อยู่อยู่อ่างเก็บน้ำนี่กะ Ngày cuối này bằng, bằng tổ

คอยเอาดอกเพิ่งได้ดอกเพิ่งในกกใหม่นี่เอเยอมือปุ๊กเอามือปลูกได้นี้มักได้คอยมักคอยเป็นคนที่มักปลูกในในพวกอันดอกพิ่งดอกนี้นี่เห็นพอนี่ถ้าทุกคนนี่อันคนอื่นนี่ถ้าว่าเอาดอกแบบนี้น่ะเอาอันเอาไปขายแต่คอยปล๊กยื่ืืืืืืยืยยนนยย่ืืืืนื กอกไม้อันนี้ก็คือทีกอกไม้ที่เขาบักเลยมันอยู่ในเขตในไฮในสวนเขาแล้วเขาก็บักลงแบบน,นี้นี่บักลงแล้วเขาอันนั้นนี่พี่น้องเอ้ยธรรมศาสตร์งดงามเลยงามเดือนนั่นสีออกดอกหอดเดือนมันออกใอยเป็นคนที่มักธรรมศาสตร์มักปลูปกดอกกล้วยไม้ดอกพึ่งดอกนั้นมักเลยทุกคน ตอนนี้ไปหาป่าคือนี่เห็นก็เอาไปเลยนี่เอาเมือปลูกโอ้ยครับตะกี้คอยเคยปลูกลลยอยู่เหอนคอยนะเลยมีเวียดโอ้ยจักกับเวียดเวียนมาลักไปแบบนี้โอ้ยคอยอย่างไยเวียนเวียดเราซื้อเด้มาเล่าเห็นแล้วก็ลักไปเลยขอขูจักกับ่อยดิหูจักหน่อยหนึ่งก็บ่อย ข่อยปลูกในกุกม่วงนะอยู่เหือนว่นี่ในกุกม่วงข่อยปลูกชันไล่นี่เห็นทุกคนขันห่าคายนี่ก็อยู่ในติ๊กี้ค่อยคายเขาเคยห้าคายอยู่โล่นห้าพันกีบอันนี้นะแต่ข่อยบุกิดอยากคายเพราะว่าข่อยมักธรรมศาสตร์และข่อยมากมักปลูกกกในลักษณะนี้เออมากกดอกเพิ่งข่อยจะเอามือปลูกเนาะ ก็ไงที่ขอบักก็ล่มลงเลยโอ้ขนาดฟักกลางเวียนนี่เอาเอาใดคักอยู่นี่มันหมื่นไปนี่ยากค่อยค่อยมักที่สุดก็คือกินกินดอกพึ่งนี่กินกกมันเองจะออกแบบมันมีแบบอธิบายพ,าพื้นที่กันพี่น้องแต่ค่อยมกยักไปมักตั้งแต่ยังน้อยพวกอันนี้นะพวกสายลวงพวกโอ้คอยปลูกไล้เลยทีเดียว ่อยเป็นคนที่มักปลูกมีคนมาคอซื้อคอยก็บ่ขายเออ่อยบอกขายมันอยู่ในช่วงหนึ่งนะรูหนึงนี่ล้านล้านนึงนะทุกคนเออล้านนึงเป็นลาวแต่คอยบอกขายเออคอยอยกับบอายมันอยู่ในประมาณหโลูนี่และอยู่เหอนคอยตะกีนนะ่อยบ่ขายเพราะว่าคอยมักไงตอนนี้คอยก็ยังปลูกอยู่ปัจจุบันนี่แต่กัช่วงหนึ่งที่คอยบมีเงินคอยก็เลยขายไปช่วงหนึ่งนะแต่คอยปลูกอยู่ยังอยู่บ้ายตอนนี้ การยังกำลังงานขยายพันธุน์ในมันลายซึ่งเป็นดอกกล้วยไม้หรือดอกเพิงที่คอยมักมักที่สุดก็คือคอยปลูก <c ười> คอยเห็นอยู่ในป่าก็คอยขึ้นไปเอาได้ขึ้นไปถ้าคอยขึ้นเอาได้บางบางบางทีเนาะถ้าคอยเข้าป่าเขาดงที่คอยเห็นในป่าน,นะไป <c ười> พี่น้องคลิปนี้ตามหาป้าขึ้นนี่มา,าป่าแล้วก็เห็นดอกเพิงเอาดอกเพิงไป ตอนนี้เาหปลาก็ถ <po ena> ือว <flavors> <laufen> ่าได้เลยเด้ตอนนี้ยางเมื่อแะค่อยมีดอกเพิงที่ค่อยเอามาปลูกค่อยดีใจที่ค่อยได้ดอกเพิงันหมู่ก็ยาอยู่ทางหังตอนนี้มาเาเบิ่งปลาว่าได้นี้ก็ได้นี้เบิ่งเงดูมาเบิ่งเออหมู่ปั่นอยู่เฮือนเนาะปลานี่ก็้ทุกคนเเห็นเน่นีนี้เด้นี่นีโอ้เจ้าก็ได้เนาะ มานเนาะวลายวลายทางนี้เลยทางนี้ก็อู้ปากหนะ <V verage. S 1> อเ oh <itu? S 1> <ul> ด้นี่เลยมานดูทุกคนเน้ยคืนนี้ไปมาปั่นอยู่เฮือนแ่มานี่มานอยู่โอ้ดีใจที่ได้ดอกเพิงมาปล oh, ูกท <c oughs> ุกคนเรื่องราวที่สิรีไปหาปลาคืนนี้ก็คือว่าไดซัมมี่ ตื่นมาปล่อยก็ดีใจเลยวกเราหาอยู่ให้กินในแบบนี้นะพี่ลูกปีระกิ้นีเจอกันไหมโอกาสหน้าคลิปหน้าเรื่องราวปีปั่นที่หที่มีต่อต่อไปพี่น้องเรื่องราวแบบนี้นะยิงปลาในแบบนี้สบายดีเพราะเงยบๆทานต่อต่อไปนะพี่น้องคลิปนี้สบายดีพี่น้อง